สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะคะ วันนี้พบกับอ้อค่ะเช่นเคยนะคะ ที่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าโชว์รูมค่ะนี่เลยนะคะ โชว์รูมอยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อยู่เยื้องๆกับช้างสามเสียน นะคะ ไปมาสะดวกค่ะ ก็ตอนนี้ก็รถไฟฟ้าก็ได้นะคะ ใครที่โดยสารรถไฟฟ้านะคะ ก็ มาลงสถานีช้างเอราวัณนะคะ ทางออกช่องทางที่ 2 อยู่หน้าโชว์รูมเลยนะคะ มาง่ายๆ หรือว่าทางด่วนกาญจนาภิเษกก็ได้นะคะ ก็มาลงที่เขียนว่าสมุทรปราการ ก็จะวนมาลงหน้าช้างเลยนะคะ อยู่ตรงถนนสุขุมวิทสายเก่านะคะ เยื้องๆกับช้างสามเสียนใครมาไม่ถูกนะคะ add ไลน์มาหรือโทรมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวอ้อบอก location ให้นะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0894999840 ค่ะ แล้วก็ ID line นะคะ aor5090 นะคะสำหรับวันนี้คันที่อ้อจะรีวิวค่ะ นี่เลยเป็น V-Cross นะคะ V-Cross ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เป็นรถแคปค่ะ นี่เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ ตัว 4 wheel เนี่ยจะมีแต่เครื่อง 3,000 นะคะ ตัวนี้เป็นเกรด Z นะคะ รถแคปก็มี 4 wheel เช่นเดียวกันนะคะ มีสีบรอนซ์สีเทาดำสีดำแล้วก็สีส้มให้เลือกนะคะ ราคารถอยู่ที่ 852,000 บาทนะคะ นี่สำหรับคันนี้สีส้มจี๊ดจ๊าดเลยนะคะ นี่สีส้มของเรา ลูกค้ามารับรถวันพรุ่งนี้นะคะ เลิกวันศุกร์ 9 โมงนะคะสำหรับคันนี้หล่อๆเลย เดี๋ยวอ้อพามาชมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับตัว V-Cross ของเรา เครื่องยนต์มีเครื่องยนต์เดียวนะคะ 3,000 ซีซีนะคะ 190 แรงม้า ไม่มีเครื่อง 1,900 นะคะสำหรับตัว 4 wheel นี่ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้ Isuzu ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ส่วนไฟนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะคะ นี่อันนี้ในส่วนของมุมมองด้านหน้านะคะ นี่ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านข้าง นะคะ ด้านข้างมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะล้อแม็กจะเป็นขอบ 18 นะคะ นี่สีเทา แล้วก็ด้านข้างนะคะแก้มด้านข้างตัวนี้จะเขียนว่า V-Cross นะคะ นี่ V-Cross มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ มือจับซ้ายขวาแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ฝากระบะท้ายจะเป็น V-Cross คันนี้ก็ตกแต่งนะคะ ด้วยการติดฟิล์มนะคะ ฟิล์มลามิน่ารอบคันเลยนะคะ 60% ด้านหน้าจะเป็น 40% นะคะ นี่ ให้ดูความเข้มของฟิล์มนะคะ ลูกค้าบางท่านยังไม่แน่ใจว่าจะเอาเท่าไหร่ดีนะคะ ด้านหน้าตัวนี้ 40% นะคะ 40% ก็จะสว่างหน่อยนะคะ เป็นประหลอดสะท้อนนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ย 60% ก็จะมืดๆนะคะ สีดำเข้ม แล้วก็ตกแต่งด้วยกันศาสตร์นะคะคันนี้ลูกค้าก็เอาไว้ใช้งานนะคะ ใช้งานนี่ เดฟทำกระเป๋านะคะ ส่งบริษัทส่งโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ นี่ ใช้งานได้หลากหลายนะคะ จะทางเรียบก็ได้นะคะ ทางขรุขระหรือว่าตัวลุยๆก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ ด้านท้ายนะคะ มีสติกเกอร์ 4x4 diff lock นะคะสำหรับตัวนี้มี diff lock ให้ด้วยนะคะ สวัสดีคุณอาทิตย์นะคะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะถ้าเกิดใครที่เข้ามาแล้ว ก็ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ฝากช่วยแชร์ด้วยกันแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจในการทำงาน ด้านท้ายนะคะ ด้านท้าย นี่มีมือจับเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังแบบ built-in นี่นะคะ กันชนท้ายเหมือนตัว Highlander นะคะ ตัวเดียวกันแล้วก็จะมีโลโก้เกรด Z นี่มีเกรดเดียวรุ่นเดียวนะคะสำหรับตัวแคป ที่เป็น 4 wheel นะคะ มีเกรดเดียวคือเกรด Z นะคะ แล้วก็ติดตั้งกระบะไลเนอร์ D-Max ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งาน นี่นะขอยึดเกี่ยวนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทาน มาดูภายในนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นหนังให้เลยจากโรงงานนะคะ หนังสีดำตะเข็บด้ายสีขาว นะคะ แต่ถ้าเป็น V-Cross นะคะ ในรุ่นที่เป็นตัว4ประตูจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวหนังจะเป็นสีน้ำตาล จะเป็นคนละสีกันนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ พร้อม ระบบป้องกันกุญแจผีนะคะ มี Immobilizer ให้ ไฟหน้านะคะ ตัวโปรเจคเตอร์สามารถปรับไฟสูงต่ำได้ถึง4ระดับ มี ESC ให้นะคะ ตัวนี้มีให้แน่นอนอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่ตัวปรับนะคะ ตัวขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็ HSA HDC นะคะ ตัวเวลารถวิ่งขึ้นลงทางชันนะคะ แล้วรถไหลเนี่ยตัวนี้จะหน่วงเวลาให้นะคะ เหมือนช่วยเบรกเรา นี่นะคะ มีมาให้ด้วย ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ จากขับ2ไปขับ4นะคะ 2H ไป 4H เนี่ยความเร็วไม่เกิน100สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ หมุนบิดได้เลย แต่ว่าจาก 4H ไป 4L นะคะ ตัวนี้ต้องจอดรถจอดนิ่งก่อนนะคะ แล้วกดแล้วก็ค่อยหมุนมานะคะ ขับเคลื่อน4ล้อความเร็วสูง ไปขับเคลื่อน4ล้อความเร็วต่ำ อันนี้คือการใช้งานนะคะ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ MID นะคะ 4.2 นิ้ว ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ ตัวนี้เป็น Cruise Control นะคะ ตัวล็อกความเร็ว ฝั่งด้านขวานะคะ เป็น Multifunction ปรับเสียง เสียงเบานะคะ เสียงเงียบ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะคะ ปรับโหมด แล้วก็รับสายวางสายนะคะ รวมถึงคำสั่งเสียง จอจะเป็นจอ 7 นิ้วนะคะ ออปชั่นเหมือนเกรด Z เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 4 wheel หรือว่าเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ขับ 2 ขับ 4 นะคะ ถ้าเป็นเกรดเดียวกัน ออปชั่นจะเหมือนกัน นี่นะคะ มีกล้องมองหลัง นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยภาพจะตัดการทำงานมาที่หน้าจอนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ นะคะ แล้วก็สะท้อนหน้าจอ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ แบบไร้สายด้วย ไม่ต้องเสียบสายนะคะ เราสามารถสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอตัวรถได้เลย นะคะ ส่วนตัวเกียร์นะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง ตัวเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้ สีขาวนะคะ นี่ ส่วนแคปนะคะ ตัวแคปเปิดได้นะคะ 90 องศา นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ผ้าคลุมรถนะคะที่แถมให้ลูกค้า ผ้าคลุมรถให้ด้วยนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ นี่ให้ดู เพดานนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ รวมถึง ลำโพงนะคะลำโพง surround มีให้สองฝั่งเลย นะคะ ตัวที่เก็บแว่น ตัวนี้นะคะ นี่ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ไฟอ่านแผนที่นะคะ ตัวบังแดดนะคะ ตัวนี้มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลย เปิดมาก็จะมีไฟด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ นี่เบาะของเราปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด Z นี่เลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 852,000 บาทนะคะ ปกติแล้วรุ่นแคปเนี่ยจะมีสีขาวด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น V-Cross จะไม่มีสีขาวนะคะ เพราะนั้นรถจะมีแต่สีเมทัลลิก แล้วก็มีราคาเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาแค่ 800,000 กว่าบาทนะคะสำหรับสายลุยนะคะ ใครที่อยาก ใช้ทำงานด้วยก็ได้นะคะ ขับทางเรียบก็ได้หรือว่าไปซิ่งไปลุยบุกป่านี้ก็ได้นะคะสำหรับใครสนใจก็ติดต่ออ้อมาได้เลย 0894999840 นะคะ แล้วก็ ID line aor5090 นะคะ พรุ่งนี้ ลูกค้าจะมารับรถ 9 โมงนะคะ คุณเฮียงนะคะ แพ่งบู เดี๋ยวมาเจอกับเจ้าของรถกันนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้ว่าลูกค้าใช้งานยังไงบ้างทำไมถึงเลือก ตัว V-Cross Cab ตัวนี้นะคะ คันนี้ก็รอรถนานเหมือนกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่ลูกค้ารอรถนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ อยากจะจับจองเป็นเจ้าของ Isuzu เนี่ย ก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้รอรถนานหน่อยนะคะ รถผลิตไม่ทันจริงๆ เนื่องจากว่าอะไหล่ขาดนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับลูกค้าที่จองมาแล้วนะคะจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วแล้วก็รอรถนะคะ กราบขออภัยจริง ๆนะคะ อยากขายมากนะคะ บอกเลยว่าเซลล์อยากจะขายนะคะ แต่ว่ารถมันไม่มีจริง ๆนะคะ พยายามนะคะ พยายามจะให้ได้ทุกๆคัน ให้ได้ตามกำหนดของลูกค้านะคะ เดี๋ยวมีอะไรอ้ออัปเดตให้ตลอด เนาะขอบคุณที่ยังรอรถกันนะคะ ที่ยังรอคอยกันอยู่ ที่ยังอยากเป็นครอบครัวอีซูซุนะคะสำหรับใครที่สนใจก็มาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้เลยนะคะ สะดวกโทรก็ได้นะคะ แชทก็ได้หรือว่าเป็นไลน์ก็ดีนะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ อยู่ที่ไหนก็มีบริการนะคะ จองออนไลน์ได้นะคะ สะดวกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อมานะคะพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับการส่งมอบรถคันนี้ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะกดแชร์ก็ขอขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ